โอเคก็สวัสดีนะฮะพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะฮะผมวันนี้อยู่ผมนะโนกิคุงนะฮะก็วันนี้ก็เป็น part นะที่ผมจะมาสอน ในการเซตมอน นะครับ plugin 9 plugin mythicmob นะครับผม โอเค นะฮะ ก็ นะฮะ plugin ตัวนี้นะครับ ก็ใช้ง่ายนะครับ โอเค นะครับ ก็นะครับอย่างแรกเราก็ใส่ชื่อม็อบที่ต้องเป็นชื่อในการเสก นะ ไม่ได้เป็นชื่อแบบว่าเป็นชื่อที่โชว์อะไรแบบนี้นะฮะ ชื่อในการเสกก็จะใส่ผมจะใส่เป็น test 01เหมือนกันนะครับต้องใส่ตามก็ได้ครับผม ก็ใส่จุด2จุดตรงนี้มันหนาคือตัวอักษรเป็นตัวหนานะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็กด space bar 2ครั้งครับผม1 2โอเคก็ใส่ ทายไปก็จะเป็นชนิดนะครับ จะมาอินตัวนี้ นี่ครับผมเราจะเอาเป็น หมูก็แล้วกันนะครับ display ก็จะเป็น ก็เป็นชื่อที่โชว์นะครับเมื่อเราใส่มาจะเป็นชื่อนะครับ ก็ใส่เป็น test แล้วกันนะครับ จะใส่เป็น test 0109ใส่ผิด โอเคไม่เป็นไรนะ health จะเอาเป็นสัก100แล้วกันจะได้เห็นผลกันง่ายๆก็ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นซีนี้อยู่แล้วลืมว่าสำหรับชื่อนะครับ ถ้าเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นตัวอักษรสีแดงใช่ไหมครับเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะมันจะสีแดงหน่อยครับ ให้เราใส่ลูกน้ำเข้าไปครับสองตรงข้างหน้าแล้วก็ข้างท้าย นะครับผมโอเค ผิด ครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็น damage นะครับผม damage จริงไม่ต้องใส่เรียงกันก็ได้นะ damage เราเป็นสัก25เลย ครับเป็น test เฉยๆเนี่ย option ใส่เป็น option อะไรก็ได้นะครับแต่อันนี้ก็เป็น movement speed นะครับพอจะสามารถกำหนดความเดินได้ นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันยังไงนะครับใส่เป็น5แล้วกัน เพราะว่าผมไปดูฝรั่งเขาทำเขาใส่ movement speed ด้วยนะครับ ต้องใส่ option ด้วยผม โอเคประมาณนี้นะครับก็เท่านี้ก็คือแบบ basic นะครับ เป็นแบบ basic มากๆเลยนะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับเราจะมาสอน ใส่ skill กันนะครับ skill นะครับผม แล้วก็พิมพ์ skill นะครับ ก็ขีดแล้วก็ชื่อ skill ครับผมนะฮะ โด นะครับ skill แล้ว skill มาจากไหนล่ะ skill ก็คือเราจะเอามาจากในโอ้ย เอามาจากในโฟลเดอร์ skill ครับในโฟลเดอร์ skill เราก็สามารถไปสร้างเอฟเฟกต์ได้นะครับ จะอะไรก็แล้วแต่นะครับใส่ sound ใส่เสียงใส่ particle อะไรก็ได้ ถ้าแล้วแต่เราจะทำเลยครับผมนะฮะ ครับผม โอเคจะก็ผมจะเอาที่มันเซตมาให้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ พิมพ์ไปครับผม แป๊บนึง โอเค นะครับก็พิมพ์ skill นะฮะ ก็ใส่แบบนี้ครับปีกาครับผม S นะครับ skill เท่ากับ ตัว S นั่นเองครับผมจะใส่เป็นตัว S นะฮะ เราจะใส่เป็น smash attack นะครับ นะครับ เป็นวรรคบางทีแล้วก็ใส่at นะครับ target ครับ เป็นเป้าหมาย นะครับบาง mod ไอบาง skill เนี่ยมันไม่ต้องการเป้าหมายอย่างเงี้ย นะครับไม่ต้องการเป้าหมายแล้วก็ไม่ต้องใส่นะครับผม จุ๊บนะครับ จะเป็นสัก ต้องเป็นวรรคนะครับเป็นวรรค ก็เป็น0นะครับก็เป็น อันนี้ ผมไม่ทราบไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามัน ผมไม่แน่ใจว่า ตรงนี้ใส่ อะไรนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่เป็น 5.3 เอ้ย 5.2 นะครับ ก็ skill เสร็จแล้วนะครับ equipment ครับผม equipment ชุดมัน นะครับ equipment ก็เหมือนเดิมครับผมคล้ายกับ skill นี่เองครับ equipment เราก็เอามาจากการที่ เป็นไงอ่ะเอามาจากการที่ก็เหมือนกับ skill ครับผมในโฟลเดอร์ ของไอเทมนะครับ เอาเซตไอเทมเนี่ยนะครับผม หรือว่าเราเซตเป็นดาบเนี่ย นะครับแล้วก็สามารถไปเซตใน equipment ได้ว่าใส่ดาบนะ ใส่ดาบชื่อนี้ ใส่ตรงไหนอะไรแบบนี้นะครับผม โอเคครับผมจะใส่อันนี้ เขาเซตมาให้เลยนะครับผม King Crown นะครับ ผมยังไม่ได้ทำไอเทมเหมือนกันนะครับผมทำแต่พวกเงิน emerald อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยแบบใส่ไม่ได้ครับ โอเคก็ King Crown ก็ใส่ช่อง C ครับผม ครับดาบนี่ก็จะเป็นช่อง0นะครับเพราะอย่างอื่นนี่ไม่แน่ใจครับ นะครับอ๋อ Skeleton King Sword สี่นี่ก็น่าจะเป็นหมวกหรือไม่ก็รองเท้าทุกอย่างนี่แหละครับผม นี่ผมก็จำๆเข้ามานะฮะ นะครับผม ครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับรู้แค่ดาบอย่างเดียว นะครับโอเคสี่ก็น่าจะเป็นหมวกนะมั้งนะ แล้วก็ อันนี้ก็ต่อไปก็จะเป็น drop นะครับผมการ drop item นั่นเอง นะฮะ ได้ขีด drop นะครับ การ drop item นั้นก็เหมือนเดิม แบบ drop item นี่ก็เหมือนเดิม ก็ drop item ก็เป็นในโฟลเดอร์ drop ในโฟลเดอร์ drop เหมือนกันนะครับผม โฟลเดอร์ drop การ drop อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับโอเคนะครับก็จะสามารถไปเซตได้แต่ว่าเราต้อง set item ก่อนนะครับผม set item แล้วก็ไปเซตใน config ของ ไอโฟลเดอร์ อะไร drop นั่นแหละครับจำไม่ได้มันเป็นเกี่ยวมันจะมีคำว่า drop อยู่นะครับผม นะครับเราต้องไป set item ก่อนนะครับผมแล้วค่อยถึงไป set drop ว่าจะให้เรา drop จะให้ drop อะไรแล้วมันจะเป็นแบบ drop เป็นเซตเซตอะไรประมาณนี้นะครับผม นะครับอันที่มันเซตมาให้ก็มีอยู่แค่อันเดียวก็คือ skeleton king drop ครับผมนะฮะก็ใส่เป็นของ skeleton king นะครับ ครับผม ครับเอ้ย skeleton 2เฉยเลย นะครับ drop s นะครับเติม s ด้วยนะครับผม option ก็จะมี อันนี้เดี๋ยวเพิ่งนึกขึ้นได้ก็จะมี show always show name นะครับ always show name ครับมันก็จะโชว์ชื่ออยู่ตลอดนะครับ นะครับผมแล้วก็ใส่เป็น true แล้วกันนะครับ ดูซิมีอะไรอีก นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับผมนะครับสำหรับการเซต นะครับแล้วต่อไปก็จะเป็นการทดสอบนั่นเองครับผม นะฮะแล้วเจอกันนะครับในเกม Minecraft กันเลย โอเคแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยว เพิ่ง แป๊บนึงครับสักครู่ครับผม กิ้ง โอเคครับ เดี๋ยวขอเข้าเกม Minecraft แบบ แม่ ไม่ทันได้เข้าเลยครับ ว่าจะช้านิดนึงนะครับขออภัยด้วยมันเตรียมการมาก่อนนะครับผม โอ้ยไม่ครับ18แล้วผม โอเคครับ นะครับผม โอเคเราก็ปิดตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้เลย ปิดเจ้าตัว config เลยแล้วกันนะครับ Save โอเค save เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวขอ run เซิร์ฟแป๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยรวนหมดละ working เลยอยู่เดี๋ยวสักครู่นะครับคุณผู้ชม ดีเปลี่ยนโปรแกรมอัดคลิปใหม่ก็งี้เลยครับ ลืมนะครับ ลืมดูว่ามันกด stop คลิปยังไงนะไม่เป็นไรมั้ง ครับ ขออภัยขออภัยขออภัย เป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากๆครับสักครู่ครับผมว้าว ตัวเบอร์เซิร์ฟไม่เจอเลย เดี๋ยว ครับก็ชมหน้าเกมโมแจงไปก่อนแล้วกันนะฮะ ครับ เปิดเซิร์ฟก่อนครับ เอ้ย ชุบ ชุบโอ้ย กิ้ง เดี๋ยวสักครู่นะครับ นะครับโอ้ ไม่ได้เข้า minecraft มานานพอสมควรเลยโอ้ยกดผิด ไม่ได้เข้ามานานพอสมควร นะครับผม ก็นะประมาณ2-3 วันได้ก็ไม่นานนี่หว่า ช่วงนี้ก็ติดเกมอยู่เกมหนึ่งนะครับ เป็นเกมที่ชื่อว่า Avatar Star นะครับ ก็อาจจะไปอัดคลิป Avatar Star ลงก็ นะก็ บางครั้งนะParticle อ๋อโอเค สักครู่ครับผม run เซิร์ฟนิดนึงนะฮะ run นานพอสมควรกันเลยทีเดียวครับผมนะ สมควรกันเลยทีเดียวครับ ครู่ครับเสร็จแล้วนะฮะอ้อยอ้อยอ้อยขา กิ้งมาก โอเค ครู่ครับ พอดีว่าก็เป็นเซิร์ฟที่ใช้ในการ ทำอยู่นะครับเป็นเซิร์ฟที่ผมกำลังทำเลยทีเดียวนะครับ ก็เลยอาจจะเปิดช้านิดนึงนะครับ ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าม็อบที่เราเซตกันเนี่ยจะ bug หรือเปล่านะครับ ว่ามัน <laughs> ก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับทุกอย่างนะครับ โอ้ย รู้สึกว่าจะ run ช้ามากครับ ก็นะเซิร์ฟ แบบนี้ก็เยอะอยู่แล้วนะครับ ดัน run นานมาก โอเค น่าจะเสร็จแล้ว โอเคเสร็จ run เซิร์ฟเสร็จเรียบร้อย connecting ครับเปิดทำบัญชียังวะ fucking oh shit นี่แหละครับ โอ้ยกดผิด อยู่ โอ้ ออกไปครับนี่กากมาก โอเคใช้ 1.7.0.01 กันได้ เอาไม่ชี้ลืมเปิดครับ โอ้โหเข้ามานี่กระตุก ขั้นรุนแรงครับผม อ่าฮะ โอ้ กระตุกขั้นรุนแรงกันเลยทีเดียวครับ โอ้ยไปตรงนี้น่าเช็ด มันอ่อนโยนจริงๆโอ้รู้สึกกระตุกขั้นรุนแรงครับ โอเคนะครับเราก็มาเช็คกันเลยดีกว่า โอ้ทำไมมันอ่อนจังไม่เป็นไรครับ ม็อบ เราจะมองเห็นไหมวะ fucking นะครับลองเสกเลยดีกว่าครับไม่รอช้าแต่อย่างใด test 01ครับผม ว้า ครับอ๋อครับก็จะได้หมูมาดึงตัว ลืมไปหมูมันตีไม่ได้ fucking นะครับ ผมไม่รู้เป็นไรครับผมเสกของอะไรมาเนี่ย นะครับ แล้วของมันจะลดไป1 durability ครับ ผมก็ แก้ไม่ได้ครับ แก้ให้ตายก็แก้ไม่ได้อยู่เหมือนเดิมครับ ตีดินะครับเลือด120ครับผมตามที่เราเซตไว้กันเลยทีเดียว รู้สึกว่าจะตีแรงมากๆเลยนะครับดาบเล่มนี้ ครับ ก็ตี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  skill นี้มันก็ไม่ติดด้วยนี่หว่าใช่ผมก็ลืมแล้วเราก็จะ drop Golden Nugget มานะครับ ก็ถือว่าเป็นอัน complete แล้วกันนะฮะ โอเค ก็สำหรับใครนะครับ นะครับถุยจะรีบจบไปไหน นะครับก็แล้วก็จะอย่าลืมเราจะรีบนะครับแล้วก็ part หน้าหรือ part ต่อไปนะครับผมก็จะ มาสอนนะครับสร้าง skill สอน สร้าง item สอน ทำ drop อะไรพวกนี้นะครับผม นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับแล้วกดแชร์ด้วยนะครับจะดีมากๆเลย นะฮะเพื่อ ถ้าผมก็จะได้แบบว่ามีกำลังใจหน่อยการสอนใช้งาน plugin ต่างๆหรือว่าคลิปต่างๆเนี่ย นะครับก็นะ โอเควันนี้นะครับก็ แล้วเจอกันนะครับคลิปหน้านั่นเองจะเป็น plugin อะไร จะเป็นคลิปแบบไหนก็อย่าลืมตามชมกันล่ะ ส่วนนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกัน